เราก็มาถึงเป็นแดนนรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปแดนสวรรค์อีก ทีหลังนะครับ ไปแดนนรกกันก่อนมาท่านผู้ชม เข้ามาด้านในก็จะมี เป็นเปรต ตัวใหญ่อยู่2ตัวนะครับ2ตนเรียกว่าตนนะครับ เปรตนี่นะครับ ระหว่างผมกับเปรตใครน่ากลัวกันท่านผู้ชม มาครับนี่นะครับ ดูใกล้ๆด้านในนิดนึงนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระทะทองแดงนี่นะครับท่านผู้ชม ไม่อยากตกกระทะทองแดงก็ อย่าทำบาปท่านผู้ชม
Okay.
ทำบุญเยอะๆท่านผู้ชมนะฮะ อบายมุขต่างๆ ก็ เผาได้กะเพรานะฮะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของทางช่องนะครับเป็นช่วง เชฟพากินพาเที่ยวนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเชฟชาตินะครับก็จะพา ไปทำบุญนะครับที่วัดแสนสุขนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำบุญแบบ ขึ้นสวรรค์ลงนรก ภายในวันเดียวนะครับพาไปตามล่าผ้าปากุแลด้วยสำหรับวันนี้ในวันเกิดนี้อยากจะทานผ้าปากุแลนะครับไม่ได้ทานมาเกือบ10 ปีเดี๋ยวจะไปลองตามดูว่าจะได้ทานไหมวันนี้ก็คอยติดตามด้วยกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้มาเปิดคลิปอยู่ที่ เขาสามมุกนะครับเขาสามมุกก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของ ทะเลบางแสนนะครับแล้วก็ประวัติของเขาสามมุกนี่นะฮะจริงๆชื่อคือเขาสาวมุกนะฮะไม่ใช่เขาสามมุกนะฮะคนเรียกเพี้ยนมาเรื่อยก็เป็นเขาสามมุกนะครับที่จริงเป็นเขาสาวมุกคือ
Okay.
สาวมุกเนี่ยมีบ้านอยู่ที่นี่นะฮะเจ้าพ่อแสนเนี่ยได้เป็นเล่นว่าวนะฮะแล้วว่าวปลิวมาตกที่นี่นะฮะแล้ว สาวมุกเนี่ยเป็นคนเก็บว่าวได้นะฮะเก็บว่าวได้ก็คือเลยตามเอาว่าวแล้วมาเจอกัน นะฮะแล้วก็ได้กลายเป็นความรักแต่สองคนนี้โดนผู้ใหญ่กีดกันฮะเป็นตำนานความรักที่คลาสสิกมากนะฮะ แล้วก็เลย ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันนะฮะก็เลยตัดสินใจ ขึ้นไปโดด ยอดเขาสาวมุกนี่นะฮะลงมานะครับ มาเสียชีวิตด้านล่างนี้นะเลยกลายเป็นตำนาน เขาสาวมุกนะฮะประมาณนี้ประวัตินะฮะเดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อแสนด้วยนะฮะใครอยากผิดหวังเรื่องความรักนะฮะไปขอที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะแล้วเขาก็จะมีการแก้บนด้วยการเอาว่าวมาถวายประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศบนเขาข้างบนแล้วก็รอบๆนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปที่วัด แสนสุขนะฮะเป็นอยู่ที่บางแสนสาย2เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากท่านผู้ชมกันนะฮะ ฝากติดตามด้วยครับไปกันครับท่านผู้ชม จะพาขึ้นไปชม บรรยากาศด้านบนเขา สามมุกด้านบนนะฮะบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะฮะไปกันเลยครับ ขับเร็วไม่ได้นะครับต้องช้าๆนะครับนี่ฮะลิงเยอะมากนี่นะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวจะขอ หาที่จอดรถก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ครับจอดรถแอบตรงนี้นะครับ ไหล นี่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับ ขอดับเครื่องนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ มีนักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะไปซุ้มตัวหนังสือนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นทะเลบางแสนนะครับด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ทำใหม่นะครับตัวนี้ สมัยก่อนไม่มีท่านผู้ชมเห็นนะครับขอเก็บบรรยากาศนิดนึง ทะเลบางแสนมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหาดเป็นทะเลบางแสนเดี๋ยวจะไปที่แหลมแท่นนะจะไปตามล่าผ้าปลากุแลวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปตามล่ากัน เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำที่ชายหาดนะครับตรงนี้คือลงเล่นไม่ได้นะฮะ เป็นน้ำลึกตรงนี้คือเป็นที่ตกปลาผมเคยมาตกปลาที่นี่บ่อยมากนะสมัยตอนที่ทำงานอยู่ที่บางแสนนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ อันนี้คงเป็นพรีเซนเตอร์ของเขาสามมุกนะครับนี่นะฮะ <laughs> สบายใจเฉิบเลยนะครับ เนี่ย ดูก็ทำเลยครับจูจีนใหญ่เลยครับนี่นะ เราก็มาถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับผมเป็นบางแสนสาย2ซอย19นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เข้ามาทำบุญได้นะครับ เข้ามาประมาณครึ่งกิโลท่านผู้ชมนี่นะครับถึงแล้วนะครับ เป็นสวนพุทธเมืองสวรรค์แดนนรกนะครับณวัดแสนสุขบางแสนชลบุรีนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ มาแล้วนะครับ สาธุ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นด้านนอกนะครับต้องจอดรถตรงนี้นะครับ รถเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับด้านในวัดนะครับ ก็ร่มรื่นมากนะท่านผู้ชมนี่นะครับร่มรื่นจริงๆเย็นเข้ามาในนี่เย็นมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปปล่อยนกด้วยท่านผู้ชม เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ตัวเองนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดนี้นะครับ มา ข้างในนี่เย็นจริงๆครับอยู่ข้างนอกนี่ร้อนเลยนะฮะแต่ว่าพอเข้ามาข้างในเนี่ย เย็นมากท่านผู้ชม ใครมาเที่ยวบางแสนนะครับก็แวะมาได้นะครับมาเที่ยวก่อนที่จะไปเที่ยวไปทานข้าวกันก็ มาแนะนำมาที่วัดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็มาถึงด่านเป็นแดนนรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปแดนสวรรค์อีก ทีหลังนะครับไปแดนนรกก่อนมาท่านผู้ชม เข้ามาด้านในก็จะมี เป็นเปรต ตัวใหญ่อยู่2ตัวนะครับ2ตนเรียกว่าตนนะครับเปรตนี่นะครับ ระหว่างผมกับเปรตใครน่ากลัวกันท่านผู้ชม นะครับนี่นะครับ มาดูใกล้ๆด้านในนิดนึงนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น กระทะทองแดงนี่นะครับท่านผู้ชมไม่อยากตกกระทะทองแดงก็ อย่าทำบาปท่านผู้ชม ทำบุญเยอะๆท่านผู้ชมนะฮะ อบายมุขต่างๆก็ เผาได้กะเพรานะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับ ดูความหมายมีหมดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเรามาศึกษาดูนี่นะฮะ ก็จะมีความหมายให้อ่านนะครับ ประมาณ ถูกทำโทษในนรกเป็นเปรต ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ บุคคลที่เบียดเบียนและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม ก็จะมี เป็น รูปร่าง ออกมาไม่เหมือนกันนะฮะทำบาปแต่ละอย่างก็รูปทรงรูปร่างก็ไม่เหมือนกันนี่นะครับท่านผู้ชมรวมๆนะครับ สวนพุทธแดนนรกนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ทำผิดอะไรนะครับเดี๋ยวหา ก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบุคคลผู้ประพฤติผิดศีลห้านะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม พวกการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จิตใจไร้เมตตา ได้รับผลกรรมชั่วในแดนนรกดังภาพนี้นะครับนี่นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะฮะโดนอีกาจิก ไส้อะไรประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมมาศึกษาดูนะครับ นี่นะฮะ อ๋อนี่เป็นกลุ่มผิดศีลห้านะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ลักขโมยฉ้อโกงหรือ ทำลายทรัพย์สินผู้อื่นนะฮะนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองพาลูกพาหลานมาดูท่านผู้ชมได้ความรู้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ผิดศีล ประเวณี เป็นชู้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกับลูกเมียผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะครับปีนต้นงิ้วครับอันนี้น่าจะทราบกันดีนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดอธิบายให้ลูกหลานฟังแล้วไม่เห็นภาพก็พามาได้ท่านผู้ชมได้ความรู้มากครับนี่นะฮะ ฝากไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ พูดปด มดเท็จนะครับนี่นะฮะ ก็จะโดนแทงลิ้นแทงหัวใจอะไรมานี่ฮะ จะโดนทิ่มแทงครับ นี่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการดื่มสุรานะครับนี่นะ ก็จะโดนน้ำกระทะทองแดงนี่นะกรอกเข้าไปอย่างนี้นะฮะ อันนี้ของใส่เชฟชาติจะโดนแน่นอนนะข้อนี้ครับ <laughs> ไม่เอา เชฟชาติดื่มน้ำมะพร้าวเยอะไปหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแดนสวรรค์ครับท่านผู้ชม เราก็มาถึงแดนสวรรค์แล้วนะฮะ แดนสวรรค์นี่ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเซียนเป็นเหล่าเซียนเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีด้านในนะครับที่ ด้านนู้นนะครับ กำลังปรับปรุงทำใหม่อยู่นะฮะ เตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับหลังโควิดซานี้ คงมีอะไรใหม่ๆให้ได้ชมกันนะครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นที่สร้างใหม่นะเป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับ อันนี้เป็นด้านในวัดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ด้านนอกที่ว่า แดนสวรรค์แดนนรกนะครับ อันนี้ต้องเข้ามาในวัด แสนสุขนะครับนี่ฮะ ภาพรวมนะครับ โอเคท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวเราไปเข้าไป ข้างในเขามีอุโบสถ มหาเจดีย์ด้านในใหม่อันใหม่นะครับไปครับ อันนี้จะเป็นอุโบสถมหาเจดีย์นะครับ ด้านในวัดแสนสุขนะครับท่านผู้ชม บางท่านที่ ทำบุญด้านนอกนะครับแดนนรกแดนสวรรค์อยู่ด้านนอกแล้วก็ไม่ทราบว่าด้านในจะมีอย่างนี้นะนี่ห่างประมาณ1.5 กิโลขับรถเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่งสร้างใหม่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีกฐิน นะครับ ก็ฝากเข้ามาด้านในทำบุญด้านในได้นะฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆอุโบสถนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีงานบุญกันนะครับ นี่นะฮะ กำลังสร้างนะครับ สวยงามทีเดียวท่านผู้ชมผมเลือกที่จะมาเป็นวันธรรมดานะฮะไม่ใช่วันหยุด ผู้คนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ด้านนอกกันเยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าบางท่านไม่ทราบว่าด้านใน เขามีอุโบสถใหม่แล้วก็มีทำพวก เป็นสระน้ำ ที่มีพญานาคเก้าเศียรจำลองอยู่นะครับ นี่นะครับ สวยงามทีเดียว ฝากมาทำบุญกันด้วยครับ โควิดเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่จะเป็นพระประธานด้านในนะฮะท่านผู้ชมเขาไหว้พระอยู่เบานิดนึงนะฮะ นี่ท่านผู้ชม สวยงามนี่ฮะเป็น เท่าที่ดู รูปทรงแล้วก็น่าจะเป็น พระพุทธชินราชนะครับปางนี้นะฮะน่าจะใช่นะครับ สวยงามครับ ด้านในอุโบสถ มหาเจดีย์นะครับ ว้าวสวยท่านผู้ชม มาเที่ยวบางแสนอย่าลืมแวะมานะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะขอปิด EP นี้นะคลิปนี้กับบรรยากาศของที่วัดนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชม EP ที่2นะครับสำหรับทริปนี้ของเรานะครับ จะไปตามล่าผ้าปากุแลนะฮะอยากทานมากไม่รู้ว่าจะได้ทานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไป ที่หาดบางแสนนะฮะเป็น EP ที่2ต่อจาก EP นี้นะฮะไปครับท่านผู้ชมไปครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ มาถึงหาดบางแสนแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงกลางของหาดนะครับ ก็อยู่ตรงศาลเจ้าพ่อแสนนะครับนี่นะฮะ ใคร เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มาขอ พ่อแสนนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ของหาดบางแสนนะครับนี่นะฮะ บรรยากาศกำลังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ